สมุนไพรไทยดังไปทั่วโลก ก็วันนี้เมนูไก่เหนียวนะครับ ไก่ถูกๆ ใส่สมุนไพรไทยเยอะๆ ไม่รู้จะป้องกันได้หรือเปล่าครับโควิด ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันนะครับ เราไม่ต้มกิน เราไม่ต้มสมุนไพรกิน เราก็เอามาสมุนไพรมาทำกับข้าวกินนะครับ ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ วันนี้นำเสนอไก่เหนียว กระเทาะนะครับ บางบ้านเขาก็บอกไก่ใต้น้ำ แต่มันไม่มีน้ำให้ใต้ครับ ไก่เขย่าไก่อะไรก็ว่าไปนะครับ